สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราสี่สหายสาย
พวกเราสี่สหายสายอี
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพง
วันนี้นะคะ
แต่ว่าแต่ว่าเรามาสองคนนะแต่เพื่อนไปรอแล้ว
ใช่ เพราะว่าวันนี้ค่ะเราอะกำลังจะไปกินส้มตำกันนะคะทุกคนก็คือร้านนี้เป็นร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ใช่ เป็น signature ที่สำหรับนักเรียนนะคะ
โอ
ที่แบ้บเลิกเรียนก็ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ คือแบบเนี่ย อันนี้คือเราแบบเคลียร์ร้านแล้วนะ
เวลามาคือคนเยอะมาก
ถูกแล้วเพื่อนเราอะรอกันที่โต๊ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเพื่อนเราอะถึงหรือยัง
มีมีมีพี่ไรเดอร์มา
ใช่ อันนี้นะครับใช่เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย อ้าวบอกวีค่ะบอกวี
เหมือนเตียงนี่นะคะแล้วก็
มาถึงนานกันยังคะ
มาถึงสักครู่แล้วค่ะ
ว้าวสั่งแล้วเนาะ
พี่บอลมานานหรือยัง
สั่งสั่งแล้วค่ะสั่งแล้วค่ะสั่งที่อาร์ตค่ะ
นี่นะคะทุกคนเพื่อนก็สั่งส้มตำรอเราแล้ว เราก็จะมารอดูว่ารสชาติร้านพี่อาร์ตจะเป็นยังไง
ตอนนี้เราก็สั่งไปแล้วนะคะทุกคนเราจะไปดูพี่อาร์ตกันเลยค่ะ นี่ค่ะเราคนเราคือบรรยากาศร้านแบบแบบคือเป็นร้านเล็กๆค่ะแต่ว่า
แต่วันนี้คนไม่เยอะนะเพราะว่าเราเคลียร์ลูกค้าออกให้พี่อาร์ต
ไม่เรามาตอนเย็นไงพ่อ
ใช่ เราตอนเย็นด้วยเราแบบเนี้ยของจะหมดแล้วอันนี้เราต้องจองนะคะ เราต้อง เราต้องทักมาบอกของร้านก่อนนะคะ เนี่ยว่าแบบเราจะมารีวิวนะได้เรือของแล้วคือเราแบบดีมากจริง
ทุกคนคือบางทีอ่ะเรามาบางทีก็คือไม่ได้กินเลยนะ เพราะว่าคนมันเยอะมากก็คือแบบ
ใช่ บาง
บางทีไอ
บางวันของหมดแต่บ่ายอ่ะ
อืม บางทีหมดตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
คือแบบ คือแบบพี่อาร์ตดีมากคือให้เยอะเวอร์
อืมเพราะว่าแกแถม อันนี้แถม
ทุก ทุก ตาม
อุ้ยทุกคนคือแบบน่ากินมาก ทุกคนดูค่ะ ดูสีมะละกอนะคะ ดูความฉ่ำของ อือหือรอบๆค่ะ อันนี้เขาเอื้อนอย่างเกาะตำถาดปะ แม่นปะ
ถูก
นี่ค่ะ เราก็จะมาชิม
ใช่ นี่มาเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะทุกคน
ใช่พี่เทปมาชิมด้วยกันอ่ะ
เราจะมาดูนะคะว่า ในจานเนี่ย เท่าไหร่เราจะมาเฉลยราคากันตอนสุดท้ายนะคะว่า
อืม
เท่าไหร่ทุกคนเห็นเยอะค่ะนี่อันนี้กุ้งสดนะคะทุกคนเนี่ยย้ำว่าสดนะคะ ก็แกะมาให้ด้วย โอ้ my god
ไข่เค็มแบบจุกๆสี่ฟองนะคะ เอ้ยสองฟอง
ถูกแล้วนี่ ข้าวโพดคือแบบความเต็มและความใจความฉ่ำ
เราจะใส่ไปให้หมด
ทุกคนดูเส้นความเป็นเส้นแล้วก็เส้นเท่ากันทุกเส้น ไหมอันนี้ไม่รู้ เอามาวัดกันที่รสชาติเอ้าไม่รอเลย คือเป็น
เป็นไงบ้างคะ
อืม อันนี้เราเราชิมแค่เป็น เราต้มตำเปล่าๆนะคะเรายังไม่แอมกับอย่างอื่นนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
อุ้ยเขาจะมีผักโอ้สลัดโอ้ยเขาปลูกจากไอ้นี่เนี่ย
สดมาก ปลูกจากน้ำ
ปลูก
มันเป็นอะไรนะ
อืมเขาปลูกกับเนี่ยที่เขาจะเป็นท่อที่เขาปลูกในท่อที่เป็นน้ำอะค่ะ คือ
ออร์แกนิกมาก
มันจะไม่ขมถูก
คือข้าวโพดหวานๆฉ่ำๆเนื้อคือแบบว่า
ใช่ อืม
ลองชิมแคบหมูนะคะ
ก่อนอืมต้องมาทำ อืม
นี่นะคะคือ อืม
ถูกไหม
กรอบมากถูกต้องค่ะ
อืม เอาทุกคนนี่มีหมูยอด้วยค่ะหมูยออันนี้พี่อาร์ตได้นำมาจากอุบลปะที่เป็นชื่อดังของ
อืมเมืองอุบล
ถูก
คือข้ามน้ำข้ามคลองไปเอามาให้ทุกคนชิม
ใช่ข้ามแม่น้ำมูล
แม่น้ำมูลผ่านเหรอ
ผ่าน
มีแม่น้ำโขงค่ะ
ลำปะเทีย
ไม่ได้สปอยเลยนะ
อืม
อืม อืมอร่อยอ่ะ
คืออร่อยมากค่ะทุกคน
อืม
ทีเนี้ยมาเดี๋ยวจะ
น้ำปูน้ำปูไปไหน
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแบบที่เราตักแอะ
น้ำปูชี เรา
ค่ะ
อืม
นี่ เราจะกินอันนี้นะคะกับข้าวโพดว้าว คือ
ไม่เผ็ดเท่ากับ
ใช่
ฉ่ำ อุ้ยแต่กินกับไข่เค็มอร่อยนะทุกคน
อืม
คือแบบไข่เค็มฉ่ำมาก
โอ้เราให้เอาขอให้หมูยอก่อน
อือหือ
อืม นี่นี่ดูชิ้นหมูยอแบบอืม อือหือ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
พี่น็อตเองค่ะ พี่น็อตไหนลองชิมให้ทุกคนดูหน่อย
แป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
อันดับหนึ่งเราต้องโหม่มา
เราต้องฮะ
อืม
มดหม่ม
หยอกเล่นกินกิน
หม่มภาษาอีสานนะคะ ก็คือกินแบบคำใหญ่ๆ
บอก
แต่อันนี้เรากินแบบทำเล็กไปก่อน
ใช่ คำเล็กๆอืม
ผู้ดีบอก
กินแบบลูกผู้ดีอย่างนี้อืม
อืมอืม
อร่อยไหมคะ
มีตาแสบหลาย
เออเป็นอะไรอะไร
ว้า ถ้าเป็นบ้าน บ้านหนูค่ะหนูก็จะพูดว่า อะไรวะภาษาเราอ่ะ อร่อยคัก อืม
อืม
เอออร่อยอร่อย
แต่ถ้าเป็นภาษาทางบ้านพี่น็อตจะเป็นลาวลาวลาวเอ่อลาวบุรีรัมย์นะคะ
เราช่วงกับเบนนี่แหละ
อืมลาวทรงเขมรลาวเขมร
เราคอมิก เรา
ส่วนเราเป็นลาวอุดรนะคะ มักประเดกคักค่ะ
ถูก ถูก มาพูดไม่ชัดนะคะพูดชอสร้างไม่ชัดค่ะ
มันเป็นดีจ้ะแต่แต่
ใช่ค่ะทุกคนเราพูดซอโซ
นม
<laughs>
ซอโซ
ซอโซ่นี่
ซอโซ่ใช่
ซอสร้างบอกซอสร้าง
แมนค่ะซอสร้าง
ไว้
คือทุกคนเราจะบอกว่าสมัยก่อนเนาะมันก็จะมีแต่คุณครูแบบว่าที่มีอายุอย่างเงี้ยแกก็เข้ามาสอนเรา อ่านักเรียน พูดชื่อของเรียนแต่ละคนอย่างนี้นะแม่ เขาก็ได้นำตัวไปค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววิรวรรณ สั่มเลยบอกซอสั่งอะไรตั้งแต่เมื่อนั้นมา
อืม
แต่ก็มีบางครั้งที่แบบหลุดจังหวะ
เขาไม่ ฮากันหมดห้องเหรอ
กับหัวควนกันตัวเนาะ
อืม
หัวควนภาษาอีสานแปลว่าหัวเราะนะคะทุกคน
อืม
เออ วันนี้ขอเสนอภาษาอีสานเป็นคำว่าหัวขวนแปลว่าหัวเราะ
อะไรบ้าง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปกินก่อนนะคะก็คือแบบอร่อยมากเราสั่งเป็นตำถาดเพราะว่าอันเนี้ยที่เราสั่งไปอ่ะเราบอกพี่อาร์ตว่าจัดมาเลยค่ะขอแบบ
อืม
อร่อยที่สุดอร่อยสุดๆของร้าน
ใช่เขาแบบฉ่ำ
อืม ใช่พี่อาร์ตก็จัดมาให้เป็นตำถาดถาดใหญ่นี่เลยค่ะทุกคน
ๆแต่ถ้ามาตอนแบบว่ากลางวันอะไรเงี้ย ก็ของจะเยอะกว่านี้นะคะแนะนำให้มาตอนกลางวันเนาะ
ใช่ มีอย่างหนึ่งนะคะก็คือที่เป็นหมี่ค่ะ
ใช่ อันนั้นที่เด็ดมาก
โดเบส
แต่วันนี้เรามาไม่ทันกัน
คือแบบ ใช่วันนี้เรามาไม่ทันคือของหมด
เห็นผัดหมี่ยายแมะไหมคะ อยู่นี่ก็สู้ผัดหมี่ยายแมะได้ แต่มันจะอร่อยคนละแบบกินกับส้มตำกับกินเปล่าๆแบบนั้นอะ
ถูก นะคะเดี๋ยวเราก็
พี่ทุบกินไม่พูดไม่จาเลยนะคะทุกคน
ถูกนี่อร่อยก็ของตัวเอง
ใช่ค่ะเพราะมันอร่อยมาก
ใช่นี่ เดี๋ยวเราก็ขอตัวไปกินเนาะ
ค่ะ ค่ะขอเอาไปกินก่อนนะคะ
ค่ะทุกคน
ทุกคนคือตอนนี้เผ็ดมากอุ้ยยัง
วันนี้ส่วนที่ราคาไปเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เนี่ยแค่เนี่ย
ถือว่าคุ้มนะ
สองห้าสิบตกคนเนี่ยเรามากินกันห้าคนใช่ไหมทุกคน
เราดูขนมจีนได้เป็น
ใช่แล้วเรากินกันห้าคนอ่ะทุกคนตกคนละห้าสิบบาทก็เหมือนข้าวมื้อนึงอ่ะ คืออร่อยมาก
อิ่มอิ่มทุกคนนะไม่มีใครว่าไม่อิ่ม
อิ่มมาก ใช่
แต่คือ รู้สึกดีตรงนึงที่พี่เขาใส่ใจราคาทุกคนแบบว่าถ้าสมมติว่าไม่อิ่มก็สามารถเติมได้ เหมือนมันเป็นบุฟ่เฟ่ต์ไปในตัวอย่างเงี้ย
ใช ถ
มันจะเหมือนูเหมือนบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์หมูกระทะแต่ว่าอันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ส้มตำ
ก ใช่ แต่ก่อนพี่อาร์ตมีบุฟเฟ่ต์ส้มตำเนาะ
ใช่แล้ว
เออ คนละหกเก้าอ่ะแล้วก็จะ
ใช่เรา เราเคยมากินครั้งหนึ่งเพราะว่าเพื่อนแนะนำมานะคะ ก็มากับเพื่อนนี่แหละเนี่ยกลุ่มเดิมนะคะ
ถูกไง
แต่ถ้ามานะคะ อย่างแรกอย่างที่ที่ต้องสั่งกันก็จะมีตำถาดแล้วก็มีหมี่ แล้วก็ของเคียงอะไรเงี้ย
ใช่
ใช
แต่แต่ทุกคนก็ต้องรีบมานะคะว่าของพี่อาร์ตอะคนเขาเยอะ
่
ของเขาแรงแป๊บเดียวหมดค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือดีนะคะ ที่เพื่อนแบบโทรสั่งไว้แบบว่าเออจองไว้เพราะว่าเราต้องมารีวิวส่งอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
เรากินเสร็จกันแล้วค่ะจ่ายเงินแล้วทุกคนคือแบบวันนี้อิ่มมากนี่ค่ะ แล้วก็ไปกันไปเพื่อน ไปลุก
ท้ายของห้องเราแล้วนะคะทุกคน
เป็นคลิปสุดท้ายของโครงงานแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นร้านสุดท้าย บ๊ายบายค่ะพี่อาร์ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปกันค่ะทุกคน
แต่ทุกคนมันดูนี่ก่อน ใช่ร้านพี่อาร์ตเนี่ย
ดูอะไรคะ
พี่อาร์ตปลูกมะเขือเทศไว้ใส่ส้มตำให้เราหน้าร้านนะ
ทุกคนคะ คือ
signature ว่าแบบว่าส้มตำหน้าร้านก็คือเอามะเขือเทศที่ปลูกไว้หน้าร้านค่ะเฮ้ยแต่มันแปลกมากนะ
จริงเหรอ เออจริง
เนี่ยทุกคนกำลังเป็นหน่วย เป็นหน่วยอุ้ยเนี่ยมันแดงเอ้าไม่ใช่เสื้อฟาง
อุ้ย
ตลกอ่ะ เฮ้ยต้องแบบดีมากเลยนะทุกคนถ้าสมมติว่าบัก
เออ
อย่างก็บักเขือเทศมันเบิดมาเขาก็เอาไอ้นี่ล่ะ มาใส่ให้บอกลูกค้า
ถูก บ๊ายบายค่ะทุกคน
ไปมา